โอ้ เอล อาจารย์วีรธรรม ตระกูลเงินไทย ภูมิปัญญาเอ้ยผ้าไหม อันเลิศ เอเราขยมอยู่แดนดิน ถิ่นอารยธรรมอีสานใต้ นี่คือ ความงดงามของลายผ้าไหม ภูมิปัญญาไทย อาจารย์ วีรธรรม ตระกูลเงินไทย ดูสิดู แน่ดู งามช่างงามเอ้ยงาม นุ่งผ้าไหมลายเทพพนม พันห้าร้อยกว่าตะกอ งามน้อ ผ้าไหมไทย ย้อมสีธรรมชาติ ห่มสบายปักสะดือ ตรึงไหม ประดับปีกแมลงทับ ช่างงามวับ จับใจ ห่มสบายจีนสี แดง ประดับเครื่องลงยา ราชาวดี นี่แหละ งามอย่างกุลสตรีไทย ดูความงามของไหม แสนภูมิใจเป็นหนักหนา อาจารย์วีรธรรม ตระกูลเงินไทย นี่คือปราชญ์แห่งภูมิปัญญา เราชาวอารยธรรม เมืองสุรินทร์ ภูมิใจหนักหนา มาดู บุตรา งามเส้นงาม บุตรเอ๋ยบุตรชาย สวมเสื้อตัดจากผ้าตาก งามคลาสสิก โจงกระเบนสมปากเลายราชวัตร แม้ ดูแล้ว แสน ประทับใจ อาจารย์เอ๋ย วีรธรรมตระกูลเงินไทย นี่แหละปัญญาด้านผ้าไหม ทอผ้าพระภูษา ทรงพระราชินี และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ออกแบบชุดการแสดงต้อนรับควีนอลิซาเบธ ผ้าคลุมพระอังสาแด่พระราชอาคันตุกะ งานฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งานออกแบบผ้า ให้กับผู้นำประชุมเอเปก ออกแบบชุดโขนเครื่องประดับ จากการแสดงโขนสมเด็จ ทุกๆตอน แสน ภูมิใจ แสนสุข สโมสร นี่คือไหม เครื่องอาภรณ์ นี่คือปัญญา ที่เราภาคภูมิใจ นักหนา นี่แหละ ภูมิปัญญา ของผ้าไหม ไทย แลนด์
กันตรึมมรดกบรรพชน ชาวสุรินทร์ ดินแดนอีสานใต้ สั่งสมเพาะบ่มเกลียวร้อยใจ ฝากไว้เป็นกลอนลำนำ ส่งเสริมศิลปะ และวัฒนธรรม มีมาเป็นร้อยขวบชนำขแมวสเรนร้องรำสำราญ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ชูเชิดศิลปิน มรดกศิลป์ถิ่นอีสาน ยินดีปรีเปรม ในผลงาน แด่ผู้ชาญศิลป์สมบัติชาติไทย
เราชาวแดนดินสุรินทร์ถิ่นอีสานใต้ สามัคคีกายใจ เรามีการฟ้อนรำร่วมส่งเสริมศิลปะ และวัฒนธรรม อันมีมาประจำแต่โบราณกาล การร้องอย่างนี้ สีซออย่างนี้เรียกว่ากันตรึม น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ไม่เคยลืม เราเล่นมานานหลาย สืบทอดประเพณี มีมาแต่ตายายทั้งหญิง และชาย ร่วมร้องรำสำราญ วิสิตศิลปิน แม่แผ่นดินแห่งวัฒนธรรม ศิลปะศิลปินร่วมกันร้อยนำความดีงามให้แผ่นดิน แม่ธรณีเรารู้สิ้น นี่คือแดนดินแห่งขอนแก่น ยมโมจำเรียงกันตรึม ศิลปะวัฒนธรรมชาวไทยเขมร ละอ ลือเมนเท บานโม เรื่องโมลี วิจิตรศิลปินขึ้นอย่างมันเอง เทิดทูนไว้ ในเกศา ยมน้ำพึ่งเมืองสุรินทร์ของชาวประชา ทั่วลาขอถวายพระพร อาจารย์ ทรงอภิวาทกราบกรานบูเกีย ทรงอภิวาทกราบกรานบูเกียชาวไทยเดินเรียกรวมกันปรารถนา ชาวไทยเดินเรียกรวมกันปรารถนาเนื่องในวโรกาสห้าสิบเก้าเมษาองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ช่วยงานทั่วลาขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พระทรงเป็นยิ่งความยิ่งของประชาชน พระบารมีเรื่องลือไปทั่วทั้งโลกาพระบารมีเรื่องลือไปทั่วทั้งโลกา ทรงห่วงใยในทั้งชาติดำริ ทรงพระเมตตายึดมั่นหลักธรรมความดีทรงพระเมตตายึดมั่นหลักธรรมความดีทรงปลดทุกข์บำรุงสุขประชาราษฎร์อยู่ดีกินดีทรงปลดทุกข์บำรุงสุขประชาราษฎร์อยู่ดีกินดีไขปัญหามิให้มีเปลี่ยนไมตรีปกเกล้าไทยไขปัญหามิให้มีเปลี่ยนไมตรีปกเกล้าไทย พระองค์ทรงอยากให้ชาวไทยร่มเย็นเป็นสุขปลอดภัยไร้ทุกข์สุขภาพดีทั้งกายใจวัฒนธรรมของไทยทรงอนุรักษ์ไว้ให้ดำรงวัฒนธรรมของไทยทรงอนุรักษ์ไว้ให้ดำรงชาวไทยทั้งพ้องบอกโอนเรื่องเพียง ทำไมชอลวงจอวัฒนธรรมระบองยืนทำไมชอลวงจอวัฒนธรรมระบองยืนสองเมษามาบรรจบครบกายโยธาสกุลเราพยมบังคมรำลึกบูเกียเตียงอรเรียทรงถวายพระพรทรงเปรียองค์ทรงพระเจริญ ยายายาปิยา โอปิยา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 ปิยา โอปิยายายาปิยา ปิยายายาปิยา ลูกๆจ้าวันนี้เราแสนสุขอุราศิลปินจ้าวันนี้แสนสุขอุรา สุขสรานกันทุกวันหน้า สุขอุราทั้งหญิงและชาย วันนี้มารับผลงานดีเด่นหลายสาขามากมาย เราสุดแสนภูมิใจ ได้เป็นมรดกอีสาน ขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่น เนืองแน่นนักยอดนักปราชญ์ ผู้เป็นสถานศึกษาชาญฉลาดเรียกปราชญ์มารวบรวมดีเด่น วันนี้ขยมกันเนียน้ำที่เมืองสุรินทร์การมารวมด้วยช่วยยินดี ขอให้สุขเกษมเปรมปรีสุขสวัสดีทั้งหญิงและชาย วรรณศิลป์ทัศนศิลป์มากมายหลายสาขาที่ภูมิใจ วันนี้กันตรึมอีสานใต้ ขอออกโคสิทธิ์มาเสนอผลงานประพันธ์เพลงมามากมายหนักหนา ปิดทองหลังพระมาแสนนานแต่วันนี้จิตใจชื่นบานมีผลงานได้ประจักษ์ทั่วหน้ากัน สุขสันต์ สุขสันต์ สุขสวัสดีสุขสันต์ ขอให้ผู้มีผลงาน สุขสันต์ทั้งกายและใจ ขอบคุณยกเนียงสมขอบคุณอธิการบดีคณะผู้บริหารวันนี้กันตรึมพื้นบ้านเสนอผลงานพอสังเกตนี้ เดียให้ยมเนียงสมเลียชาย ลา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 เนียงสมเลียชาย อรคุณพี่น้องปิ้งใต้เด้อมาหอมมาซอยดูแล ลาแล้วพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน บางตอนเรือเรือเรือเนียเอาไว้ออกจากหน้าทามี แล้วคงมาร้องให้ท่านฟังใหม่ ลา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 ไกล ลาลาลาขอลาไกล อาจารย์โคสิทธิ์และครอบครัวยกมือบายบายทุกท่านจาน้องขอลาที ลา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 ที ลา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 ที ขอให้ทุกท่านจงโชคดี สุขสวัสดี ทั่วทุกท่านเธอ